สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Delivery From the Pain นะครับวันนี้ก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ part ที่ 45 กันนะครับเราก็ไปลุยกันเลย ไปโอ้โหกูเดี๋ยววิ่งกันหน้าสั่น เอาอาวุธใส่ก่อน บอก สมบุกสมบันจัด แต่พังแม่งทุกอันอยู่แล้ว บอกปังตอนี่เฉาะทีเดียวแตกรับประกัน ความแตก บอกเห็นไหมดูขีดเทสดูขีดดูเลชั่นก็รู้แล้ว เฉาะปั๊บหักปุ๊บ แต่ส่วนใหญ่อาวุธใกล้พังมันจะมีโอกาสขี้นะ สังเกตนะพี่เคยลองสังเกตดูอาวุธมันใกล้พังนี่บางทีแบบปกติถ้าแบบไม่พังใช่ไหมตีสองที พอใกล้พังแม่งแบบกำลังจะพังอ่ะเชาะขี้เลย บ่อยอยู่นะแต่ก็ไม่ได้หมายถึงทุกครั้งนะแต่ส่วนใหญ่ เท่าที่พี่สังเกตนะ มา บอกกูขึ้นข้างบนเลย บอกเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นละโอ้ยเชี่ยเนี่ย โอ้โหหันหลังให้อย่างนี้ เอาไม้กระบองกูไปแดกก่อนเลยเฮ้ยเชี่ย เกือบ ดีมากอีหนูไหม ฉับอ้าวเหี้ยตัวแตก เดี๋ยว อ้าวเฮ้ยทำไมอาวุธกูหายไปไหนหมดวะ <laughs> ชิบหาย เอ้าทีเดียวแตก เอ้าทีเดียวแตกอะไรวะ แม่งงงเลยอ้าวเฮียแม่งตัวนี้ ตัวอันตรายมาเลย เอาเวน ไม่ตุย ไม่ตุยตุย ไง เอาตรงร่องช่องนี้ละมึง ช่องหันษาปากเรียบร้อยนอน เอาอีเจ๊ เดี๋ยวนะงั้นมึงไปก่อนเลย ไปคุยกับรักมะม่วงไงเอาเฮีย เฮ้ยแล้วมันมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว เชิญมึงไปลองคุยกับรักมะม่วงเลยนะเป้งเรียบร้อยตัวแตก อุ้ยเชี่ยหูดี โอ้โหแล้วแม่งมาเป็นคู่เลย กูระปวดตับเลยมึง เอา อุ้ยชิบหายแล้ว วิ่งเป็นหนังอินเดียเลยกูตอนนี้ เอาไอ้ห่าเอ้ยจะมึง ทำไมมึงไปตัดตอนนั้นวะ ห่วย ลำบากกูอีก อ่ะมา มา ไม่รู้จักหนังอินเดียบ้านกูซะแล้ว สับ ไม่ต้องหัน ไม่ใช่หมูหันก็หันได้เดี๋ยว จะเจออะไรไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้ว ไม่ใช่เรื่องดีแล้วเดี๋ยว ทำไมมึงเดินมาทางนี้วะอ้าวเฮ้ยเชี่ย เอ้าชิบหาย โอ้โหนี่มึงเดินเหี้ยอะไรกันโคตรไกลเลยวะเดี๋ยว ฮ่า เอ้าแม่งเดินเป็นวงกลม เอ้าอะไรของมันวะ บอกแม่งเดินเป็นเวียนเทียนเลยใช่ไหม ไม่ได้หันแล้วแหละอีหนูล่างขาดไป อุ้ยชิบ แล้วมึง เออเหี้ยเกือบ โอ้ยเสียวเว้ย ห่าน มา กูรู้มึงชอบระเบิดตูมตามในโลกแฟนตาซีจัดไปเอา นั่นแหละไปนั่นแหละมึงมาอยู่รวมกันเป็นกระจุกนั่นแหละดีโอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ไม่ดีแล้วอันเนี้ยเดี๋ยว เออนั่นแหละ นี่ละมึงระเบิดตูมตามในโลกแฟนตาซีอะไรมั้งมึง โอ้ยชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหนรก โอ้โหแต่ให้แต่คุมนะเนี่ยชุดเดียว เสียวตูดเลยเนี่ย เดี๋ยว ใจเย็นพี่ เอาแล้วตัวระเบิดมันเดินไปไหนแล้ววะ เชี่ยแล้วกูยิงไงเนี่ย เออมาหันหลังเมื่อไหร่มึงเสร็จอ่ะ กูบอกเลยหันหลังเมื่อไหร่มึงเสร็จ บอกเลยทีเดียวสี่ศพ โอ้โหแม่งนอนเกลื่อนเลยวะ เออแม่งดีเว้ย ระเบิดเป็นชุด นี่คือที่มาของคำว่าระเบิดชุด มึงเดินทีกูบอกเลย ศพเกลื่อน อย่าเพิ่งฟื้นนะเว้ยเฮ้ยชิบหายฟื้นมาแล้วกูงานงอกเลยนะ เอาไอ้ห่า สืบเอาเฮียแม่งอยู่หน้าตู้เลย ทิบหาย เดี๋ยว เอ้ย ชิบหายแล้ว เอาเฮ้ยมันเดินมาทางนี้วะชิบหาย เอ้าเฮ้ยเฮีย อะไรกับกูอีกวะเนี่ย ไปอีกหนึ่ง มา ศพแม่งกองอยู่ที่เดียวกันหมดเลย เอามา บอกกูจะปิดงานแล้ว ไม่ได้หันแล้วละอีหนู ศพแม่งเกลื่อนกูบอกเลย นั่นไงเป็นแมลงมาแล้วหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูต้องเปลี่ยนอาวุธก่อนนี่หว่า มาตัวที่สองมา มา เอาอีห่าแง่งฟื้นไวจังวะเจ้า เอามา บอกมีเวลาว่างเล่นกับมึงเลยเนี่ย เฮ้ยมาอย่างวะโอ้โห นั่นแหละ ตัวศพที่สาม โอ้โหไอ้เหี้ยถ้ากูเดินตรงนี้นะ นรกแตกกูบอกเลย เอา จะลากมันไปฆ่าตรงโน้นดีไหมเนี่ย ฆ่าตรงนู้นก็ตรงนู้นวะอะ ไกลหน่อยแต่แม่งประหยัดเนื้อที่อะ จัดไปเอา มาอย่างวะเดี๋ยว พอ โอ้ยตรงนี้นะถ้ากูเดินผ่านนะนรกเลย แม่งเกิดไม่รู้กี่ตัวชิบหายแน่นอน โอ้ย เดี๋ยวโว้ยเดี๋ยว โอเค กลับบ้าน <laughs> ยังพอมีเวลาอยู่แล้วเนี่ยนิดนึง กินอิ่ม นอนหลับสบายเดี๋ยว เดี๋ยวนะ สลีปหน่อยก็ได้ เอ้าโชคดีเว้ย โชคดีจัดจ้าแบบ เดี๋ยวนะ7 ชั่วโมงเลยใช่ไหม ระหว่างนี้เรา ออต้มเนื้ออยู่ เดี๋ยวคาบกระสุนรอเลยอะ ทำอะไรได้อีกไหมเนี่ยเดี๋ยว แม่งยิงกระสุนระเบิดคุ้มเลยตานี้ ของทำไม่มีเดี๋ยวนะ ฟังเพลงสักรอบแล้วกัน ยังเว้ยเดี๋ยว บอกครับกระสุนสักชุดดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ กระสุนมันก็ยังพออยู่นะเดี๋ยวพี่ตัดเวลาข้ามไปก่อนนะเดี๋ยว โอเคต่อกันเดี๋ยวอีกประมาณสักพักมันพืชมันก็จะ สุกงอมได้ที่แหละฟึบ โอ้วันนี้ได้เยอะนะเนี่ย มันเป็นสมุนไพรเดี๋ยว herb seed ไว้สักชุดแล้วก็ที่เหลือเป็น herb ไป เราก็ปลูกต่อเลยไหม มีเวลากี่ชั่วโมงวะเดี๋ยว นะ12 31โอเค ไป นอน5แล้วกัน เดี๋ยวก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะวันเช้าเดี๋ยวเล่นยาวน่าจะยาวเกิน ก็โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป นี้นะครับก็เป็นไงบ้างครับเกมมันก็สนุกขึ้นไปเรื่อยๆนะของก็จะคราฟได้อะไรดีขึ้นเรื่อยๆแหละปืนก็ยิงกันมันระเบิดขึ้นนะยิ่งตอนใกล้ๆจบสนุกจริงอันเนี้ยพี่บอกเลยรอติดตามกันได้นะซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ